Good Morning EVER Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นที่สวยงามเสมอ
สวัสดีครับ ผมมาร์ช ชตลิน ชนกกวินกุล สวัสดีเพื่อนๆชาว Ever ตอนเช้านะครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวดีๆมาฝากนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยอยากถามพวกเรานะครับว่า พวกเราเคยมีประสบการณ์แบบนี้ไหมครับ อยากตื่นตอนเช้าไปออกกำลังกาย แต่ก็มีความคิดขึ้นมาในหัวว่า เฮ้ย ขอเป็นพรุ่งนี้ละกัน สุดท้ายครับ เราก็นอนอยู่บนเตียงเหมือนเดิม หรือเราเคยมีความรู้สึกแบบนี้ไหมครับว่า เฮ้ย อยากเปิดหนังสืออ่านป่ะ แต่เดี๋ยวเอาไว้ก่อน เดี๋ยวไปอ่านคืนนี้ละกัน และสุดท้ายนะครับ คืนนี้ก็ไม่ได้อ่านนะครับ วันนี้ผมเชื่อมั่นมากๆครับว่าหลายคนเคยมีอะไรที่อยากทำนะครับ แต่ก็มีเหมือนมารในสมองนะครับ ขึ้นมาอีกอันนึง แล้วก็บอกเราว่าเดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวค่อยทำนะครับ สุดท้ายเราก็ไม่ได้ทำมันสักทีนะครับ ก็วันนี้ผมก็เลยมีเรื่องราวเรื่องนึงนะครับ ที่ผมชอบมากๆนะครับ ที่ผมได้มีโอกาสไปฟังมาจากใน YouTube นะครับ มันมีชื่อเรื่องราวว่ากฎ 5 วินาทีครับเพื่อนๆครับ ผู้พูดเนี่ยก็คือชื่อว่าเมล โรบินนะครับ เขาใช้ชื่อกฎนี้เนาะ ภาษาฝรั่งเขาจะเรียกว่า 5 second rule นะครับ ก็เขาบอกเลยครับว่ามันเป็นกฎที่ถ้าวันเนี้ยเราอยากทำอะไรนะครับ ที่เราอยากทำนะ อยากเอาชนะความขี้เกียจของเรานะ ให้เราเนี่ยพยายามนับ 5 4 3 2 1 แล้วก็ไปทำมันทันทีครับ เมล โรบินนะครับเขาเล่าให้ฟังว่าเขาเนี่ยเคยเป็นคนหนึ่งนะครับ ที่ล้มเหลวมากๆนะครับ เขากับสามีเนี่ยเคยถูกเลิกจ้างเนี่ยพร้อมๆกันนะครับ แต่ด้วยความที่เขาสู้ชีวิตนะครับ เขากับสามีนะครับ ก็เลยจับมือกันนะครับ เปิดร้านอาหารขึ้นมานะครับ เพื่อจะกู้วิกฤตครอบครัวในตอนนั้นนะครับ ก็พอเขาเปิดร้านอาหารมาเนี่ยไม่น่าเชื่อนะครับ ร้านแรกเนี่ยสำเร็จนะครับ ก็ขายดีมากๆนะครับ จนทำให้เขาเนี่ยรู้สึกอยากขยายสาขาที่2สาขาที่3นะครับ แล้วก็สาขาที่2สาขาที่3สาขาตามมาของเขาเนี่ยก็สำเร็จอีกนะครับ เขาก็รู้สึกว่าแฮปปี้มากๆนะครับ บังเอิญมากๆครับ สามีเนี่ยเป็นคนที่ขยันนะครับ ชอบขยายธุรกิจมากๆนะครับ ก็ได้มีโอกาสนะครับ ไปเปิดธุรกิจนะครับ เป็นกิจการใหม่นะครับ เป็นกิจการค้าส่งนะครับ แต่กิจการเนี้ยจะใช้เงินทุนค่อนข้างสูงหน่อย เขานะครับ ก็เอาเงินเก็บที่มีนะครับ มาลงทุนนะครับ ไปหุ้นนะครับ กับคนในครอบครัวเขา ไปหุ้นนะครับ กับคนสนิทเขานะครับ ไม่น่าเชื่อครับ พอเขาได้มีโอกาสมาทำกิจการที่2นะครับ ที่เป็นกิจการค้าส่ง เขาดันทำพลาดครับทำพลาดแล้วเจ๊งด้วยครับ เสียเงินนะครับ ไปประมาณ 800,000 ดอลลาร์นะครับ ถ้าตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็จะประมาณ 25 ล้านบาทนะครับ ก็เป็นเงินของทั้งตัวเขา เงินครอบครัวเขา แล้วก็เป็นเงินของเพื่อนเขาที่มาลงทุนใช่ไหมครับ เขาก็รู้สึกว่า โอ้โห ล้มเหลวมากๆนะครับ ทั้งเขาแล้วก็สามีนะครับ จากการที่เขาประสบความสำเร็จเนาะในการเปิดร้านอาหาร แต่กลับกลายมาเป็นหนี้ก้อนโตนะครับ จากกิจการค้าส่งที่เขามาเปิดเป็นกิจการที่2นะครับ ก็เขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเขารู้สึกว่าเฟลมากๆนะครับ เขาบอกกันเลยว่าทุกเช้านะเวลาเขาตื่นเช้ามาเนี่ยเขาก็จะมีคนโทรมาทวงหนี้นะครับ แล้วก็มีคนจากธนาคารโทรมานะครับ ว่าบ้านเขาเนี่ยจะถูกยึดแล้วนะครับ เขาและสามีนะครับ เสียใจมากๆนะครับ เมล โรบินเนี่ยเสียใจที่อารมณ์ประมาณว่า เขาเนี่ยรู้สึกว่าไม่อยากตื่นนอนขึ้นมาเลยอ่ะเพราะเขารู้สึกว่าตื่นเช้ามาเขาก็ต้องมาเจอกับอะไรที่มันทำให้เขาเครียดมากๆนะครับมีแต่คนมาทวงหนี้นู่นนี่นั่นนะครับจนเขาเนี่ยเริ่มสูญเสียการทำอะไรบางอย่างที่มันทำได้ง่ายๆนะครับจากเดิมนะครับที่อดีตนะครับเขาเป็นคนที่ตื่นเช้าเขาก็จะเริ่มไม่นอนตื่นเช้าละเลื่อนนาฬิกาปลุกละเวลานาฬิกาปลุกดังนะครับจากการที่เขาต้องตื่นเช้ามาทำอาหารให้ลูกละเขาก็ไม่ทำอาหารให้ลูกกินละก็ปล่อยไปนะครับแตกต่างจากสามีเขานะครับสามีเขานะครับก็เจอเหตุการณ์เดียวกับเขาแต่สามีของเขานะครับกลับออกไปเผชิญหน้าปัญหาครับ สามีของเขานะครับกลับลุกขึ้นมาสู้ปัญหาครับกลับเป็นคนนะครับที่ตื่นเช้ามาทำอาหารให้ลูกเขาทานแทนนะครับสามีนะครับก็ออกไปหางานใหม่ทำนะครับเพื่อหาเงินนะครับมาชดใช้หนี้ที่มีนะครับซึ่งเมลโรบินแตกต่างโดยสิ้นเชิงครับไม่ทำแบบนั้นเด็ดขาดนะครับเขาไม่เผชิญกับปัญหาอะไรเลยนะครับเพราะเขารู้สึกว่ามันหนัก มันเหนื่อยครับเขาเลื่อนนาฬิกาปลุกครับแบบที่บอกเนาะไม่ทำอาหารเช้าครับไม่พาลูกไปส่งโรงเรียนจนเขามีความรู้สึกว่า ไม่รู้จะมีชีวิตอยู่ไปทำไม แต่โชคดีมากๆนะครับว่ามีอยู่วันนึงเนี่ยเขาก็ได้มีโอกาสนะครับนั่งอยู่ในบ้านนี่แหละแล้วก็เปิดทีวีดูนะครับแล้วเขาก็เห็นนาซานะครับกำลังปล่อยจรวดแล้วเขาก็เห็นจรวดเนี่ยมันกำลังนับนะครับว่าเราจะปล่อยจรวดเนาะเราจะเห็นในทีวีอยู่แล้วกำลังนับ5 4 3 2 1แล้วจรวดก็ปล่อยขึ้นมาวันต่อมาครับไอ้5 4 3 2 1เนี่ยมันดันติดเข้าไปในหัวเขานะครับเช้าวันต่อมาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเรื่องบังเอิญมากๆนะครับที่เขารู้สึกว่าก่อนจะตื่นนอนขึ้นมาเนาะพอเขาเริ่มรู้สึกตัวเนี่ยมันดันมีตัวเลข5 4 3 2 1วิ่งเข้ามาในหัวเขาหลังจากตัวเลขนี้วิ่งเข้ามาในหัวนะครับเขาเลยรู้สึกว่าเอ้ยไหนลองลุกขึ้นมาดิเขากลับรู้สึกว่าเฮ้ยมันลุกง่ายกว่าปกติว่ะคราวนี้เขาก็เลยรู้สึกว่าไหนลองนับใหม่สิ5 4 3 2 1แล้วเขาก็รีบลุกเข้าไปในครัวนะครับแล้วก็รีบทำอาหารให้ลูกเขากินแล้วเขาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมชีวิตเขาเนี่ยหลังจากที่เขานับ5 4 3 2 1แล้วเขาลุกไปทำอะไรบางอย่างทำไมมันทำง่ายจังวะทำไมมันรู้สึกว่ามันเอาชนะความขี้เกียจง่ายจังวะเขาสงสัยมากนะครับว่าเอ้ยทำไมมันง่ายขนาดนี้จนมันมีงานวิจัยอันนึงนะครับขึ้นมารองรับว่าการที่วันนี้นะครับเรานับ5 4 3 2 1แล้วก็ลุกขึ้นไปทำอะไรเลยเนี่ยครับมันเป็นการตัดวงจรอุปนิสัยเดิมๆครับเพราะการนับ5 4 3 2 1แล้วลุกขึ้นไปทำทันทีเนี่ยสมองเรานะครับจะดึงอุปนิสัยเดิมๆครับที่เราเคยใช้ส่วนตัวดึงขึ้นมาไม่ทันครับเพื่อนๆครับยกตัวอย่างเช่นสมมติเรานอนอยู่อย่างเงี้ยเราจะรู้สึกขี้เกียจถูกไหมแต่แบบพอเราลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วเรานับ5 4 3 2 1แล้วเราลุกทันทีอ่ะสมองเรามันยังไม่ทันได้ขี้เกียจไงฮะมันก็แบบเฮ้ยกระฉับกระเฉงขึ้นมาละเมลโรบินนะครับเขาใช้เทคนิคนี้นะครับเปลี่ยนนะครับนิสัยตัวเองนะครับจากการที่เขาเนี่ยเคยเป็นแบบล้มเหลวมาและขี้เกียจเนาะแล้วก็นับ5 4 3 2 1นะครับกลับมากู้นิสัยตัวเองนะครับจนเขากลายกลับมาเป็นคนประสบความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งเลย นะครับก็เหมือนกันเลยครับวันนี้ถ้าเราเป็นคนหนึ่งนะครับที่รู้สึกว่าอยากสร้างนิสัยใหม่ๆรู้สึกว่าเบื่อและนิสัยเดิมๆนะครับที่เรารู้สึกว่ามันทำให้เราไม่ไปไหนมาไหนแล้วเรารู้สึกว่าอยากเริ่มต้นลองทำอะไรใหม่ๆที่เรารู้สึกว่ามันเป็นไปได้ง่ายๆนะครับวิธีการง่ายๆครับถ้าเราอยากเริ่มต้นนะให้เราลองนับครับ5 4 3 2 1แล้วลุกไปทำครับลุกไปทำในสิ่งที่คิดว่ามันดีกว่าครับถ้าเราเป็นคนนึงเนาะที่เอาแต่ดูซีรีส์ขี้เกียจออกกำลังกายเราอาจจะลองคุยกับตัวเองครับว่า เดี๋ยวถ้าสมมุติเราดูซีรีส์ไปเนี่ยถ้าเรารู้สึกว่าเราดูไปสักพักนึงแล้วเราอยากออกไปออกกำลังกายนะครับพอเรานึกได้เนี่ยให้เรานับ5 4 3 2 1แล้วก็ลุกไปออกเลยฮะปิดซีรีส์แล้วก็ลุกออกไปเลยฮะอย่ามาลังเลครับเพราะถ้าลังเลมันจะกลายเป็นว่าสมองเราก็จะไปดึงอุปนิสัยเดิมๆที่เราอยากดูซีรีส์กลับมาเหมือนเดิมเราก็จะไม่ได้ไปออกกำลังกายถูกไหมฮะหรือถ้าเราเป็นคนนึงนะครับที่กำลังอยากลดหุ่นอยู่แล้วบังเอิญนะครับอยากกินของอ้วนๆให้เรานะครับนับ5 4 3 2 1แล้วไปหาของคลีนรีบกินทันทีครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยเรียกว่าเอาชนะนะครับอุปนิสัยเดิมๆที่เราเคยติดของอ้วนๆมาก่อนนะครับก็ถ้าวันนี้นะครับเราเข้าใจกฎ5วินาทีแบบนี้นะมันจะทำให้เรานะครับเริ่มเอาชนะอุปนิสัยเดิมๆของเราได้ครับและเราจะมีนิสัยใหม่ๆหลังจากที่เราเข้าใจกฎ5วินาทีแบบนี้นะฮะลองดูนะครับลองเอาวิธีการเหล่านี้ไปใช้นะครับเราจะกลายเป็นคนเก่งและประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นครับเป็นยังไงกันบ้างครับเราได้เรียนรู้อะไรบ้างครับถ้าเราชอบนะครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ทำ YouTube Clover Ever นะครับและคอมเมนต์ความประทับใจในใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ
Good Morning EVER Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นที่สวยงามเสมอ